ตอนนี้ฮะ ร่างพระราชบัญญัติการใช้กฎหมายว่าด้วยครอบครัวเนี่ยมันจะไม่ได้ถูกใช้แค่สามจังหวัดแล้วครับ ทางทางพรรคอิสลามในประเทศไทยยื่นเข้ารัฐสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับท่านรู้ข่าวนี้กันไหมฮะ ยื่นไปเรียบร้อยแล้วครับแล้วเขาเตรียมการโหวตนะฮะให้สสสวจะโหวตโหวตคะแนนให้สนับสนุนนะครับให้ผ่านวาระทั้งหนึ่ง สอง สามตรงนี้นะครับซึ่งถ้าเขาถ้าสสเราสวเรานะครับไปเห็นชอบนะครับสิ่งที่ตามมาคือหนึ่งครับงบประมาณแผ่นดินที่จะต้องให้มีตั้งศาลอิสลามศาลแพ่งอิสลามศาลอุทธรณ์อิสลามศาลฎีกาอิสลามศาลจังหวัดอิสลามศาลเด็กเยาวชนอิสลาม จะต้องให้เงินเดือนกับข้าราชการที่เป็นอิสลามเพิ่มเติมนะครับอีกมากมายเลยนะครับนะครับเราเห็น ศาลอิสลามตีคู่กับศาลไทยอยู่ในทุกจังหวัดทุกตำบลทุกอำเภอทุกหมู่บ้านครับ
ชัดเจนรัฐซ้อนรัฐ
นะครับ รัฐซ้อนรัฐชัดเจนนะครับ
ชัดเจน
สิ่งที่ตามมาครับท่านครับสมมุติท่านมีท่านเป็นเป็นภรรยาท่านมีสามีเป็นคนไทยพุทธท่านอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่ตอนนี้ท่านต้องระแวงแล้วนะฮะเพราะตอนนี้มีมุสลิมนะครับเข้าไปอยู่ทุกจังหวัดแล้วนะครับ นะครับอยู่ๆอาจจะมีข้อเสนอดีๆนะฮะอ่ะสวยๆอายุน้อยๆนะครับมีอะไรกันก็ไม่ต้องรับผิดชอบแต่ขอให้เขารับอิสลามครับ แล้วถ้าเกิดทางนั้นเขาสามีท่านไปรับอิสลามขึ้นมาเป็นมีเมียน้อยเป็นอิสลามขึ้นมาแต่ต้องเข้ากฎหมายอิสลามขึ้นมา สิ่งที่ท่านนะครับ ภรรยาทุกคนนะฮะที่ท่านเป็นภรรยาทุกคนครับชีวิตท่านครอบครัวท่านมีความเสี่ยงเกิดขึ้นแล้วนะครับเพราะว่า มรดกแทนที่จะให้กับครอบครัวของท่านให้กับลูกหลานท่าน จะให้กับอิสลามทั้งหมดครับเพราะในกฎหมายจะเขียนชัดเจนครับว่า ถ้าผู้นำครอบครัวเป็นอิสลาม มรดก จะเป็นของอิสลามครับชัดเจนนะฮะผลกระทบกับครอบครัวคนไทยพุทธชัดเจนหมดทั้งประเทศไทย
แต่อาตมาก็เสริมให้นิดนึง
ครับเชิญ
ก็คือในกรณีที่พูด ตอนนี้อาตมาก็ขอฝากไปถึงพี่น้องทหารตำรวจที่จะลงไปอยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มันจะมี ขุดหลุมพรางไว้เยอะพอสมควรที่ผอ.พูดไปเนี่ยมันถูกทั้งหมดแต่อาตมาจะเสริมนิดนึงเพื่อเป็นการเตือนสติเตือนใจในฐานะพระสงฆ์นะฮะ ในกรณีแบบนี้ ยังไม่มีใครตีแผ่ข้อมูลออกไป ทหารตำรวจที่ลงไปมุสลิมเขาจะ อย่าลืมว่าศาสนาอิสลามเนี่ยเขาจะเชื่อฟังผู้นำเดียวพ่อแม่ไม่เขาไม่ฟังหรอก คือคำสอนเขาเป็นอย่างนั้นเขาจะยกอัลกุรอานหรือยกอัลเลาะห์มาเป็นหนึ่งและเขาจะฟังผู้นำอย่างเดียวผู้นำสั่งอะไรเขาเขาทำอย่างนั้น เขาจะสั่งเด็กไปรอรับเลยสาวๆสวยๆแต่ในขณะเดียวกันคุณพลาดก้าวพลาดเข้าไปเนี่ย ไปเอาเขา มาเป็นเมียเมียน้อยหรืออะไรเนี่ยก็แล้วแต่ตามสันดานผู้ชายแล้วนะอาตมาก็ผู้ชายเข้าใจสันดานผู้ชายดีนะพูดกันแบบตรงไปตรงมาแบบนักเลงสันดานผู้ชายอ่ะเออพลาดเข้าไปแล้ว คุณรู้ไหม พวกนี้เขาทำการบ้านมาดีต่อหน้าคุณผู้หญิงเอาอกเอาใจจากคุณที่เหน็ดเหนื่อยจากการมาไปออกเดินป่าเดินอะไรมาเนี่ย คุณเหน็ดเหนื่อยคุณก็ต้องการความสบายใจ ต้องการ ปล่อยปลดปล่อยอารมณ์ของท่านไปอ่ะ แต่ใครเงียบมันซุ่มอยู่ ภัยเงียบมันซุ่มอยู่ หลังจากที่คุณได้ เอาเสาลงหลุมแล้ว ร่วมหอลงลงแล้วเนี่ย จะถูกต้องตามพิธีทางศาสนาอิสลามพุทธอะไรก็แล้วแต่นะ ถ้าคุณได้พลาดไปถึงก้านแล้วนะอาตมาขอพูดเลยว่าน้ำยาเป็ด หรือไฮเตอร์เนี่ย เขาแอบนะไอ้พวกนี้เขาจะฟังผู้นำเข้ามาไอ้เมียน้อยของคุณนี่แหละให้ระวังให้ดีเขาจะให้กินวันละหยดสองหยดจากคุณที่เป็นทหารตำรวจรอบไปแข็งแรงกำยำวิ่งวันละร้อยกิโลเออห้าสิบกิโลร่างกายของคุณจะค่อยๆถอยลงมาแบบลงมาลงมา จากที่ร่างกายแข็งแรงกำยำรูปหล่อจะค่อยๆผิวค่อยๆเหลืองค่อยๆซีดซีดไปไปแล้วก็จะหมดแรงไปโรคภัยต่างๆมาลงมาเลงอย่างนู่นโรคอะไรก็จะเข้ามาหาคุณเอง นี่เป็นภัยร้ายที่ว่า บางคนก็รู้ภายในบางคนก็ไม่รู้อาตมาก็เลยถือโอกาสตีแผ่เตือนทหารพี่น้องตำรวจชาวพวกเราที่ถูกส่งลงไปในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้ตระหนักถึงภัยข้อนี้ด้วย อาตมาจะขอต่อไปอีกนิดนึงในช่วงวันเด็กที่ผ่านมานะตอนนี้ มันมีปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นที่ภาคเหนือ ชาวเขาชาวเขานะ ในวันเด็ก มันสมควรไหมเด็กเนี่ยต้องมาถือปืนในงานวันเด็กอ่ะเห็นไหม มันเหมาะไหม นี่คือเรียกว่ามันมันลุกไปถึงเหนือแล้วนะเนี่ย
เอาแล้วเออ
งานวันเด็กเอาเด็กมาให้ถือปืนเล่นกันนะ
ตำรวจทหารเขา
เนี่ยก็อยากไปฝากไปถึงฝ่ายความมั่นคงให้ดูด้วยทำไมถึงปล่อยละเลยกันขนาดนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะ